ปลูกแล้วจะนำแต่ความโชคดีมาให้ ทำมาค้าขึ้น สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับอรัญญาในรายการเปิดโลกต้นไม้ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ ห้า ต้นไม้ตระกูลเศรษฐี น่าปลูกประดับบ้านค่ะ จะมีต้นอะไรกันบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง ต้นเศรษฐีเงินหนา ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นเศรษฐีเงินหนาค่ะ ต้นเศรษฐีเงินหนานะคะ ก็เป็นต้นไม้ตระกูลหน้าวัวใบ จะมีลักษณะเป็นกอทรงพุ่มกว้าง ลักษณะใบนะคะ จะเป็นใบเดี่ยว รูปไข่กลับ ถึงรูปใบหอกกลับ ปลายแหลมถึงมน โคนสอบ ขอบเรียบ แผ่นใบหนาคล้ายแผ่นหนัง จะมีสีเขียวเข้ม ดอกจะออกเป็นช่อตามซอกกาบใบค่ะ ต้นเศรษฐีเงินหนานะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่มีฟอร์มใบสวยงาม นิยมปลูกเป็นไม้ประดับในบ้าน สำนักงาน หรือปลูกประดับสวน ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ก็มีความเชื่อกันว่า ปลูกแล้วจะนำแต่ความโชคดีมาให้ ทำมาค้าขึ้น ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินหนา สมดั่งชื่อต้นไม้ค่ะทำให้พ่อค้าแม่ค้านะคะ นักธุรกิจตลอดจนพนักงานออฟฟิศนิยมซื้อกันไปปลูก เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับตนเอง บริษัทและร้านค้าค่ะ และยังมีอีกจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่ซื้อต้นเศรษฐีเงินหนาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับผู้ใหญ่ ญาติสนิทมิตรสหาย หรือเพื่อนๆในโอกาสสำคัญต่างๆ ก็อย่างเช่นนะคะ วันขึ้นปีใหม่ วันขึ้นบ้านใหม่หรือในวันเกิดเป็นต้นค่ะ ต้นเศรษฐีเงินหนานะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำปานกลาง ชอบแสงแดดปานกลาง ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ให้ใบรับแสงแดดมากจนเกินไป โดยเฉพาะนะคะ แสงแดดช่วงบ่าย เพราะจะทำให้ใบนั้นเป็นรอยไหม้ได้ค่ะ ต้นเศรษฐีเงินหนานะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่ช่วยในเรื่องของการฟอกอากาศอีกด้วย เหมาะสำหรับปลูกทั้งในตัวบ้าน ห้องรับแขกหรือตามมุมต่างๆของบ้านนะคะ เพื่อเพิ่มความสบายตา เพิ่มความเป็นธรรมชาติ มีความสามารถในการคลายความชื้นได้ดี พอกับความสามารถในการดูดสารพิษในอากาศค่ะ สอง ต้นเศรษฐีรับเงิน ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นเศรษฐีรับเงินค่ะ ต้นเศรษฐีรับเงินนะคะ ก็มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ และทางตะวันตกของอินเดีย จะมีลักษณะคล้ายกับต้นสาวน้อยปะแป้ง โดยมีกาบหุ้มลำต้นเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันนะคะที่ลายบนใบ โดยใบของต้นเศรษฐีรับเงินนั้นนะคะ จะเป็นทรงรูปไข่ กลางใบกว้าง ปลายเรียวแหลม เส้นกลางใบมีสีเขียว รอบๆเป็นสีครีมขาว แต่มีขอบใบสีเขียวเข้ม แผ่นใบเป็นคลื่นหยักเล็กน้อย ต้นเศรษฐีรับเงินนั้นนะคะ เขาจะชอบดินร่วนที่มีการระบายน้ำที่ดี รดน้ำเพียงสัปดาห์ละครั้ง หรือนะคะ รดเมื่อดินแห้ง จะชอบแสงแดดแบบร่มรำไร และจะขยายพันธุ์นะคะ ด้วยวิธีการปักชำลำต้นค่ะ สาม ต้นเศรษฐีนำโชค ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นเศรษฐีนำโชคค่ะ ต้นเศรษฐีนำโชคนะคะ หรือต้นนกกระทา เป็นต้นไม้นะคะ ที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีลักษณะเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปี ใบของเขานะคะ จะเป็นใบเดี่ยว ออกเป็นคู่ตรงข้าม ใบจะมีลักษณะทรงรี ปลายเรียวแหลม โคนใบมน ขอบใบหยัก พื้นใบนะคะจะเป็นสีเขียวเข้ม มีลายแต้มสีขาวหรือสีเงิน จะออกดอกนะคะเป็นช่อตามซอกใบ ดอกจะมีสีขาวขนาดเล็กค่ะ ต้นเศรษฐีนำโชคนั้นนะคะ จะเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วน ชอบน้ำปานกลาง ชอบแสงแดดแบบร่มรำไร ให้โดนแสงแดดบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าไม่โดนแสงแดดเลยนะคะ จะทำให้ใบนั้นร่วงได้ง่าย และต้นจะโตช้ากว่าปกติค่ะ ต้นเศรษฐีนำโชคนั้นนะคะ จะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำกิ่งค่ะ สี่ ต้นเศรษฐีกอบทรัพย์ ต้นเศรษฐีกอบทรัพย์นะคะ หรือว่านเศรษฐีกอบทรัพย์ มีอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าว่านเศรษฐีขอดทรัพย์ เป็นว่านมงคลนะคะที่นิยมปลูกในร้านค้า เป็นการตั้งชื่อมาจากลักษณะของใบที่มีส่วนปลายบิดและขอดงอเป็นเกลียว เหมือนกับการขอดทรัพย์เงินทองเข้าหาตัวเอง โดยตามความเชื่อนั้นนะคะ ก็มีความเชื่อกันว่าจะทำให้ค้าขายร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทองตามความเชื่อค่ะ ต้นว่านเศรษฐีกอบทรัพย์นั้นนะคะ ก็เป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุหลายปี ลำต้นใต้ดินนะคะ จะมีรากสะสมอาหารเป็นกระจุก ก้านใบจะแผ่ออกเป็นกาบ โอบหุ้มลำต้นเอาไว้ ใบนะคะจะเป็นใบเดี่ยว เรียงเวียนสลับ ปลายใบแหลมโคนใบสอบขอบใบเรียบ ใบคล้ายกับกุยช่าย แต่จะแตกต่างกันนะคะ ตรงที่ปลายใบม้วนเข้าหาต้นค่ะว่านเศรษฐีกอดทรัพย์นั้นนะคะ จะชอบดินร่วนปนทราย ชอบน้ำปานกลาง และชอบแสงแดดแบบรำไรค่ะ และจะขยายพันธุ์นะคะ ด้วยวิธีการแยกกอค่ะว่านเศรษฐีกอบทรัพย์นั้นนะคะ ก็เป็นต้นไม้เสี่ยงทาย โดยมีความเชื่อกันว่าหากปลูกแล้วใบม้วนเป็นลอน จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นว่านโชคลาภ นิยมปลูกไว้นะคะ หน้าบ้านหรือหน้าร้านค้า ด้วยความเชื่อที่ว่าว่านชนิดนี้นะคะ จะนำพาความร่ำรวยมาให้ การทำมาค้าขายรุ่งเรือง พาผู้คนเข้าร้านไม่ขาดสาย ตามความเชื่อนั่นเองค่ะ ห้า ต้นเศรษฐีหมื่นล้าน ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นเศรษฐีหมื่นล้านค่ะ ต้นเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ ก็เป็นต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเป็นมงคลมากๆ ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ คนไทยสมัยโบราณท่านก็มีความเชื่อกันว่า บ้านใดปลูกต้นเศรษฐีหมื่นล้าน จะมีโชคค้าขายร่ำรวย เป็นต้นไม้นะคะที่มีชื่อเป็นมงคล จึงเหมาะนะคะที่จะปลูกเป็นไม้ประดับตามบ้าน บริษัท ร้านค้า หรือจะปลูกตั้งโต๊ะทำงานก็ได้ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงดูง่าย ทนแล้งได้ดี และก็มีใบที่สวยงามค่ะ ใบของต้นเศรษฐีหมื่นล้านนั้นนะคะ ใบจะคล้ายกับแผ่นหนัง พื้นใบของเขาจะมีสีเขียวอ่อน จะมีลายสีน้ำตาลดำค่ะ ต้นเศรษฐีหมื่นล้านนั้นนะคะ เขาจะชอบดินร่วนซุยที่มีการระบายน้ำที่ดี ชอบน้ำปานกลาง ชอบแสงแดดแบบรำไร และจะขยายพันธุ์นะคะ ด้วยวิธีการปักชำใบ หรือแยกต้นเล็กนะคะ ที่เจริญจากขอบใบมาปลูกค่ะ ต้นเศรษฐีหมื่นล้านนั้นนะคะ ก็นิยมปลูกเป็นไม้กระถาง นำมาประดับตามมุมต่างๆของบ้านก็สวยงามค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับต้นไม้ตระกูลเศรษฐี ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาปลูกกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม เข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ